มา สวัสดีครับอยู่กับโจนะครับ คลิปที่แล้วเรา ได้ unbox ตัว Xbox Series X ไปเมื่อวันที่ 12 เดือน 11 ที่เราซื้อตอน 11 เดือน 11 นะ แล้วก็มันมีอันหนึ่งที่เราซื้อมา มันคืออันนี้เลย นี่มันอ่านว่าอะไรนะ 8 bit do เหรอ 8 bit do หรือ 8 bit do Dual Charging Dock for Xbox Wireless Controller Black <laughs> สีดำ ของเรา มันสวยดี นะครับ ตอนที่ดูรีวิวของร้านร้านหนึ่งเนาะเขา เอามารีวิวแล้วก็มันติดไฟได้แล้วมันสวยด้วย ตัวมันจะออกใสๆหน่อย นะ แล้วก็ถ้าดูแล้วเนี่ยก็คือมันสามารถชาร์จจอยของ Xbox ได้ 2 อันด้วยกันนะครับ จากที่เราดูรีวิวอะ ในเนี้ยมันจะมี แบตเตอรี่แล้วก็ ตัวฝาหลังสำหรับชาร์จเนาะมาแกะดีกว่า ไปเร็วๆ เว้ย อ้าว มันมีอันนี้ด้วยแป๊บหนึ่ง ตอนนี้โจมี 2 อันก็คือจอยอันนี้ Xbox อันนี้มากับตัว Series X เนาะ แล้วก็อันนี้ของเก่า อันนี้เป็นจอยของ Xbox One แต่ว่ามันเป็นของ PC นะมี 2 อัน เดี๋ยวมาลอง test ดูว่า ถ้าเราใช้ 2 อันนี้ ชาร์จพร้อมกันได้ไหม แล้วก็อุปกรณ์ข้างในของเขาว่ามีอะไรให้เราบ้างนะครับ แกะเลย อึ๊บ อ๋อ แกะอย่างนี้ แล้วก็ โอเค เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ ตัวลำโพงของ Harman ของเรา เฮ้ย ตอนนี้เป็นสีดำ แล้วก็นี่มันมีรอยหลุมๆตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นตัว Connect ครับ Connector ใช่ไหมเขาเรียก Connector ตรงนี้ สองชาร์จสองข้าง อะไรอย่างนี้ป่ะ นะ แต่ว่ามันไม่ใช่แค่นี้ สวยนะเนี่ย เหมือนลำโพงของ Harman อะ ของเราก็มีอยู่ตัวหนึ่ง อุ๊ย ใสๆดูแบบสวยดี มันมีไฟด้วยนะ เดี๋ยวปิดไฟให้ดู อุ๊ย ไม่ออก อ่ะ ได้ละ อึ๊บ โอเค มีคู่มือด้วยนะนี่ อ่ะ มาดูอุปกรณ์ข้างในก่อน อ่ะ อันนี้เป็นแท่นชาร์จเนาะ สามารถชาร์จได้2ข้างนะครับ แล้วก็มีรูอยู่ตรงนี้ แต่ว่าตัวนี้เห็นเขาบอกว่ามีแบตเตอรี่แพ็คมาให้ด้วย แกะดูนะ อันนี้กล่องที่เรายกขึ้นมาเมื่อกี้มันมีซ่อนอยู่ข้างใน แกะก่อน โอเค สองข้าง ฝาหลัง Xbox มีมาให้2อัน ก็ อ๋อ เดี๋ยวนะ อ๋อ เขามีฝาหลัง มาให้4อัน แสดงว่า มันต้องมีอันหนึ่งที่เป็น Xbox One อีกอันหนึ่งเป็น Xbox Series นี่ไง ข้างหลังเขาจะมีเขียนนะครับว่าอันนี้ Xbox One Bluetooth Controller อันนี้ Xbox One Xbox One Bluetooth Controller ให้2อัน แล้วก็ Xbox Controller 2020 up น่าจะเป็น Series X Series S ได้ทั้งคู่ คนละปี โอเค แล้วก็มีแบตเตอรี่ให้ 2 อัน อีกข้างนึงเป็นอะไร อะแดปเตอร์ครับ อะแดปเตอร์ หมดยัง หมดแล้ว มาต่อไฟก่อน เดี๋ยวปักไว้ตรงนี้พอดี ลองกันสดๆนี้เลย แล้วก็ ตัวต่ออยู่ข้างล่าง นะครับ นี่เลย มีไฟด้วย เห็นไหม แล้วก็ตรงนี้มันจะมี ร่องตรงนี้ให้เอาสาย พาดตรงนี้ได้ โอเค ไฟดับไปละ อ่ะ ทีนี้อันไหน อันนี้ Xbox One เราแกะของเราออกก่อน for Xbox One นะครับ แล้วก็เราเอาแบตใส่เข้าไป เราได้แบตอันนี้ด้วยอ่ะมันเหมือนถ่านชาร์จเลยอ่ะ โอเค 8 บิตดูนะครับแบตเตอรี่ for charging dock ที่เราสั่งมาสีดำเพราะว่าจอเราข้างสองเราเป็นสีดำ ดูขั้วดีๆนะ บวกลบบวกลบ โอเค ใส่เข้าไปครับ อ๋อ ไม่ใช่สิ ต้องเอาด้านนี้เข้าไปก่อน มันมีเขี้ยวตรงนี้นี่ นี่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 มันต้องสอดเข้าไปตัวนี้ แล้วก็กดคลิก พอดีเลย แล้วก็ดู ไม่ใช่ อันนี้เป็น Xbox One มันจะมีของมันครับ พอดีไหม นะ คลิกไปละ โอเค ได้ละ ไฟติดด้วย อย่างนี้ ลองนะครับ ไอ้มีสีด้วย สีส้ม โอเค อีกข้างหนึ่ง นี่ก็เหมือนกันนะครับ แบตเตอรี่ ส่วนอันนี้ ของ Series X เปลี่ยนกัน ฐานเก่าออกก่อน น่าจะเหมือนกันนะ ก็คือมีขั้วตรงนี้ นะครับ แล้วก็มีเขี้ยวตรงนี้ ใส่เข้าไป แล้วก็เอาด้านที่มี connector ไว้ข้างนอก อันนี้ของ Xbox One ไม่ใช่ ต้องของอันนี้ครับ Xbox 2020 ขึ้นไป พอดี อันนี้ ติดไหม ติด โอ้ย เครื่องเปิดเลย เนี่ยครับ แล้วก็ ชาร์จ ปึ๊บ ไอ้สวยดี เห็นไหม สีส้ม เฮ้ย สวยสวยสวย เดี๋ยวขอลอง test ไฟ โอเค Google ปิดไฟ ลองดูสิ โอ้ สวยงาม <laughs> เอาละเปิดไฟให้ดูแป๊บเดียวมันมืด สวยอยู่นะครับ โอเค Google เปิดไฟ นี่ ก็แค่นี้ ทีนี้เราก็ไม่ต้อง ใช้ตัว ฐานอีกแล้วนะครับแล้วก็ ตัวที่เขามีแบตเตอรี่มาให้เนาะก็เป็นแบตเตอรี่ในตัวสวยดีนะครับแล้วก็เดี๋ยววางไว้ตรงเครื่อง ก็ถ้าชาร์จแล้วก็อาจจะได้แบบนี้เลย สวยงามมีไฟด้วยสีส้มนะครับ ตัวเครื่องมีให้เลือกนะครับมี2สีก็คือว่าสีดำที่เราอย่างนี้เนาะตัวนี้จะเป็นสีดำเนาะมันก็จะเหมาะกับ ตัว controller สีดำเนาะแล้วก็ตัวฝานะครับก็จะเป็นสีดำด้วยแต่ถ้าสั่งสีขาวตรงนี้ก็จะเป็นสีขาวด้วยนะครับไอตัวฝาที่เขาให้มาเนาะก็ลองดูแล้วกันว่า เราใช้สีอะไรนี่ดูดเลยนะเป็นแม่เหล็ก โอเควันนี้ก็แกะกล่องนะครับ8 bit do เนี่ย อ่านชื่อกัน8 bit do อ้าวชื่อไปไหน Dual Charging Dock for Xbox Wireless Controller สีดำ โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ เย้ <laughs>